สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ kokoi Service เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ซึ่ง ถ้าเทียบเวลานี้กับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนั่นคือเราผ่านการทำช่องมา 1 ปีละนะครับผมเราก็เจอคำถามจากลูกค้ามากมายนะครับกับนักเลี้ยงหลาย ๆ ท่านนะครับผมที่เริ่มจะหัดเลี้ยงปลานะครับ ก็มีคำถามอย่างนี้เดี๋ยวเราไปฟังคำถามดีกว่านะครับว่าคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่ถูกใจท่านหลาย ๆ คนหรือเปล่ามาคำถามแรกมาเลยครับผม
ทำไมต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำครับ
คือ ที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำเพราะว่าหนึ่งคือปลาเนี่ยขับถ่ายของเสียออกมาไม่ว่าจะเป็นทางฉี่ หรือทาง ขี้ปลานะครับผมก็ ขับถ่ายออกมาเนี่ยมันก็เป็นแอมโมเนียไนเตรตไนไตรซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ได้ลง detail ผมไม่ได้ลงรายละเอียด ผมว่าหลายๆคนก็พอจะเข้าใจพอเราเปลี่ยนถ่ายน้ำออกไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เราช่วยเนี่ยลดของเสียที่มันอยู่ในน้ำ ออกไปให้มัน น้อยลงนะครับลดภาระของบ่อกองต้องบอกงี้ลดภาระของบ่อกอง มันทำให้บ่อกองเนี่ย
Okay.
ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยคงอยู่เท่าเดิมนะแต่ของเสียในน้ำเนี่ยมันลดลงฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้บำบัดน้ำเนี่ยให้ดีขึ้น นะครับผมเราลดของเสียเหมือนกับเราไม่ได้ขับถ่ายทิ้งลงไปปลาเนี่ยมันก็ ช่วยลดของเสียไปในนี้มันทำให้ตัวปลาเนี่ยสุขภาพเฟสขึ้นแล้วก็มันดีกับเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตเหมือนกันนะครับสมมุติว่าปลาเนี่ยพอเราเปลี่ยนถ่ายน้ำไปพอประมาณนะครับ เราจะสังเกตดูได้เลยว่าปลาเนี่ยจะมีการกินอาหารเยอะขึ้นปลามันได้น้ำใหม่ผิวพรรณของตัวปลาก็ดูสดใสขึ้นนะครับท่านสำหรับที่ไม่เคยลองนะครับหรือเคยลองแล้วนะครับ จะรู้เลยว่าปลาเนี่ยผิวดูสะอาดดูขึ้นดูมีน้ำมีนวลขึ้น ดูดีขึ้นกว่าเราที่เดือนหนึ่งไม่เคยถ่ายน้ำเลยไม่เคยล้นน้ำทิ้งออกเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราลองไปใช้ดูนะครับเราจะรู้ความแตกต่างระหว่างว่าถ่ายน้ำกับไม่ถ่ายน้ำเนี่ยผิวพรรณปลาดีขึ้นปลาดูกินอาหารดีขึ้นแล้วก็ระบบ การจัดการในบ่อกองเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเพราะว่าเราลดของเสียภายในน้ำที่จะต้องเข้าไปในบ่อกองแล้วนะครับผม ข้อ2
ทำไมต้องมีปั๊มลมครับ
อ่ะ คำนี้มันเป็นคำถามที่ มัน ผมแยกอย่างนี้ดีกว่าว่าการเลี้ยงปลาผมบอกกับทุกท่านอย่างนี้ว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยมันคือภาระ มันคือภาระไม่ว่าจะทั้งชีวิตตัวปลาแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารปลาคือพอเราเลี้ยงปลาเนี่ยมันเกิดภาระแล้วสองคือนักเลี้ยงหลายๆท่าน ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมถึง เฮ้ยฉันก็เลี้ยงปลาใช้ปั๊มลมก็ได้หรือว่าหลายๆท่านก็บอกเอ้ยก็เลี้ยงปั๊มลมเดี๋ยวไม่มีปั๊มลมไม่มีแอร์ปั๊มก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ คือการที่จะไม่มีแอร์ปั๊มเนี่ยหรือปั๊มลมนะครับเรียกในภาษาที่เข้าใจเลยก็คือปั๊มลม ในระบบ ผมให้ข้อคิดอย่างนี้กันแล้วกันว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ระบบที่ ใช้ปั๊มน้ำตัวเดียว นะครับเดินระบบทั้งหมดเลยเดินระบบทั้งหมดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ใช้ปั๊มน้ำเป็นตัวเดียวเป็นตัวเดินระบบ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้าปั๊มลมคุณปั๊มน้ำคุณเสีย ตัวหนึ่งนั่นหมายความว่าในระบบคุณจะไม่มี อะไรการเดินระบบเลย ถ้าเกิดตอนกลางวันเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วครับเราจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้ามันเกิดตอนกลางวันเพราะว่ามันยังมีแดด เราอาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุซึ่งปลาตายนะครับแต่ถ้ามันเกิดกลางคืนซึ่งอากาศกลางคืนเนี่ยมัน drop เพราะว่าแสงเนี่ยไม่ได้ลงบ่อพอไม่ได้ลงบ่อมันไม่มีการ มันไม่มีออกซิเจนภายในน้ำออกซิเจนภายในน้ำลดลง พอไม่มีออกซิเจนภายในน้ำลงมันเกิดปลาขาดอากาศหายใจในตอนกลางคืนซึ่งพอตื่นเช้ามา ก็ไปเยอะบางบ้านก็ไปหมดบางบ้านก็ไปครึ่งนึงหรือบางบ้านก็ตายนิดๆหน่อยๆก็สุดแท้แล้วแต่มันจะดีกว่าไหมว่าถ้าสมมติเรามีปั๊มลมเพิ่มไปอีกในระบบอีกหนึ่งตัวจะใช้ปั๊มขนาดไหนก็แล้วแต่บ่อของท่านนะครับว่าบ่อของท่านเล็กของท่านใหญ่ก็ไปจัดการเอานะครับจะใช้ของยี่ห้อไหนก็สุดแท้แล้วแต่นะครับแต่ว่า ถ้าระบบมันมีทั้งปั๊มน้ำแล้วก็ปั๊มลมเนี่ยถ้าสมมติว่า ปั๊มน้ำมันพังอย่างน้อยที่สุดก็ยังมีปั๊มลมที่ช่วยอยู่ในระบบให้มันไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมานะครับ ปลาไม่ได้บอกว่าราคาถูกหรือราคาแพงแต่มันคือชีวิตเราอยากให้มองในเรื่องของมันคือชีวิตของตัวปลาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม
Okay.
แล้วก็สองคือ ถ้า พอเวลาปลามันกินอาหารเราสังเกตดูสำหรับบ่อปลาไหนที่ไม่มี ยังไงไม่มีปั๊มลมท่านลองไปสังเกตดูกันแล้วกันว่าปลาเนี่ยปลาท่านเนี่ยจะค่อนข้างเหงือกมันจะค่อนข้างบาน ส่วนมากจะเป็นนะครับบางส่วนมากจะเป็นแต่ว่าน้อยที่จะไม่เป็น นะครับแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมก็บางตัวก็เหงือกก็ไม่ได้บานมันบานเพราะว่ามันเหมือนกับพอเวลามันต้องดึงอากาศเข้าไปเยอะก็จะ ขยับคีบขยับเหงือกตรงเนี้ยออกมาเยอะบ่อยๆบ่อยขึ้นแล้วเหงือกมันจะบานโดยอัตโนมัติของตัวปลานะครับแล้วก็สองคือ เราเปิดระบบภายในเปิดปั๊มลมภายในบ่อกองเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์ที่ดีภายในบ่อกองนะครับการเติมจุลินทรีย์ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคของท่านแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็ต้องเลี้ยงจุลินทรีย์ที่อยู่ในบ่อกองเราหมั่นเติมแต่จุลินทรีย์เข้าไปเยอะๆเยอะๆแต่เราไม่มีอากาศให้จุลินทรีย์ เติบโตมันก็ เหมือนกับอะไรอ่ะเรามีคนเยอะถูกไหมเรามีคนเยอะแต่เราไม่มีอากาศหายใจให้เพียงพอฉะนั้นเนี่ยจุลินทรีย์ก็เหมือนกัน ใช้ทั้งจุลินทรีย์นะครับใช้ทั้งปั๊มลมช่วยมันก็ช่วยไปในระดับที่แบบเฮ้ย มันช่วยคุณได้เลยแหละต้องบอกว่าช่วยคุณได้ ผมนะผมส่วนตัวผมเองเลยนะถ้าไม่มี ให้เลือกระหว่างปั๊มน้ำกับปั๊มลมถ้าสมมติว่ามันฉุกเฉินจริงๆเลยนะ ฉุกเฉินจริงๆผมเลือกปั๊มลม เพราะว่าปั๊มลมมันยังช่วยตัวปลาให้พยุงแต่ปั๊มน้ำเนี่ยโอเคมันทำให้เดินระบบภายในบ่อกรองได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าปั๊มน้ำมันเสียจริงๆเรายังมีปั๊มลมผมก็เลือกปั๊มลมที่อัดลงไปก่อน ปั๊มน้ำมันเสียเราส่งซ่อมไปวันสองวันก็ผ่านมานะปลามันก็ยังอยู่แค่เรางดอาหารปลาแค่นั้นเองไม่ให้ปลามันขับถ่ายมันก็อยู่ของมันได้แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีปั๊มน้ำเราไม่มีปั๊มลม แล้ว แม่งดันปั๊มน้ำพังนั่นแหละ หวยมันจะมาลงที่ท่านนะครับแล้วเรามันเกิดความสูญเสียแล้วมันจะไม่สนุกนะครับก็ ข้อนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจกันในระดับนะครับผมก็เดี๋ยวข้อต่อไปเลยมาข้อ3ครับ
ทำไมต้องมี surface skimmer ในบ่อด้วย
Surface Skimmer นะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ หลายๆคนก็ติดหลายๆคนก็ไม่ติดอย่างผม เองเลยเนี่ยผมเอง สไตล์ผมเองเลย ผมไม่ติด surface skimmer ผมติดเป็น overflow ก็คือผมล้นน้ำทิ้งออกไปเลยถ้าจะล้นน้ำผมจะไม่ติด surface skimmer คือมันเป็นอย่างนี้ครับ skimmer เราเรียกสั้นๆว่า skimmer กับ overflow สองอย่าง skimmer ก็คือตัว ดึงผิวหน้าน้ำนะครับเข้าไปที่จะล้นทิ้งหรือจะเข้าบ่อกองก็สุดแท้แล้วแต่นะครับ แต่ผมให้ข้อคิดอย่างนี้กันแล้วกันว่า ของเสียที่มันมีน้ำหนักน้อยกว่าน้ำเช่นพวกคราบไขมัน หรือเมือกปลาที่มันลอยผิวหน้าน้ำเนี่ย เรา ดันมันกลับเข้าไปที่บ่อกองถูกไหมครับมันทำให้โอเคหน้าน้ำมันผิวหน้าน้ำมันสวยนะผมไม่เถียงผิวหน้าน้ำเนี่ยดูสะอาดเรียบเนียมเรียบกิ๊บเลย แต่ มันเหมือนกับเราเนี่ยกวาด สิ่งสกปรกลงกลับเข้าไปใต้พรม
Okay.
เพราะว่าโดยปกติเนี่ย บ่อกองของเราเนี่ย พวกของเสียที่มันอยู่ตามผิวหน้าน้ำเนี่ยมันจะเกาะอยู่ด้านบนทั้งหมดแต่วัสดุกรองของเราเนี่ยมันอยู่ด้านล่างฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ลงไปด้านล่าง พอมันไม่ลงไปด้านล่างเสร็จปั๊บการกรองเนี่ยมันเหมือนของเสียเนี่ยผิวหน้าน้ำเนี่ยมันไปคาสังเกตท่านหลายๆบ้านลองไปสังเกตดูบ่อปลาของตัวเองนะครับบ่อกรองช่องแรกที่ล้นน้ำทิ้งออกไปที่ ล้นเข้าไปที่บ่อกรองเนี่ย ของเสียพวกที่เป็นน้ำหนักน้อยกว่าน้ำช่วงเช่นอะไรอะ ใบไม้ ไขมันหรือเมือกปลาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีน้ำหนักน้อยกว่าน้ำเนี่ยมันจะลอยอยู่ด้านบนแล้วมันจะติดไปอยู่ที่บ่อกรองแล้วเราจะรู้เลยความสกปรกเนี่ยมันจะไปคายิ่งมีอากาศตีเข้าไปด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งคายของเสียออกมาเนี่ย ในบ่อกรองอ่ะท่านอ่ะจะแบบฟองฟอดเลยผมเคยเจอแบบ โอ้โหเปิดเข้าไปดูในฟองแบบโอ้โหเยอะมากฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่เอาของเสีย ที่อยู่ในรูปแบบของ น้ำหนักน้อยเนี่ยกลับเข้าไปที่บ่อกรองผมจะล้นทิ้งออกไปเลย อีกหนึ่งเรื่องก็คือ ถ้าเราจะต้องมีเนี่ย ก็มีทั้งคู่แต่ใช้วิธีการก็คือตั้ง surface skimmer ไว้1จุดนะครับกับ overflow ไว้อีก1จุด ห่างกันเนี่ยความสูงของการอะไรอะความสูงของระดับสองฝั่งอะทั้ง overflow ทั้ง skimmer เนี่ยไม่ให้มันสูงไปมากกว่ากัน สมมุติว่าถ้าเราจะลดน้ำทิ้ง นะครับเราก็โอเคเราก็ปิดตัว skimmer ถูกครับพอปิด skimmer เสร็จปั๊บ น้ำมันก็จะไปออกที่ overflow โดยอัตโนมัติเลยฉะนั้นเนี่ยด้วยความสูงเนี่ยห่างกันประมาณสักเซนเดียวก็พอนะครับถ้าสำหรับบ่อที่ท่านทำเองท่านลองไปเช็คระยะดูว่า มันห่างกันเยอะไหมแล้วลองล้นน้ำทิ้งออกดูบ้างเพราะว่าการล้นน้ำทิ้งก็เหมือนกับข้อแรกซึ่งล้นน้ำทิ้งออกไปล้นของเสียออกไปช่วย นะครับเราจะไม่เอาของเสียที่กลับเข้าไปอยู่ในบ่อกรองเพราะว่าบ่อกรองเราพอถึงกำหนดเราก็แค่ล้างบางคน3 เดือนล้างที บางคน6 เดือนล้างทีหรือผมเจอเคสล่าสุดเนี่ย2 ปี ล้าง1ทีแต่ ปลาเขามีไม่เยอะ บ่อประมาณเกือบ20 ตันแต่ปลามีไม่ถึง10 ตัว อ่ะไอ้นั้นก็ แต่ปลาก็ต้องบอกเลยว่าปลาคาร์ฟเป็นปลาที่อดทนถึกและอดทนจริงๆคือแบบโอ้โห ก็ยอมรับเลยแต่ว่าด้วยความว่า เจ้าของบ้านเขาไม่มีเวลาจริงๆแล้วก็ แม่บ้านก็ไม่ได้มีความสามารถนะครับแต่แล้วก็แกก็ไม่ได้ค่อยอยู่ไทยฉะนั้นเนี่ยแกก็จะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยไม่มีเวลาฉะนั้นเนี่ยพอเรียกแล้วเข้าไปดูบอกโอ้โหพี่ปลาโคตรถึกเราก็เลยอยากมาคุยเรื่องนี้ว่าเฮ้ยมันมีของเสียในน้ำเยอะเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับข้อนี้ครับที่ ทำไมถึงจะต้องมี surface skimmer นะครับก็ท่านลองไปปรับกันดูว่า overflow ของท่านกับ surface skimmer ของท่านเนี่ยมันห่างระดับมันห่างกันมากไหมถ้ามันห่างกันมากก็ท่านก็ปรับให้มันใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้ามันห่างถ้ามันใกล้เคียงกันเราก็ลองลดน้ำทิ้งออกไปบ้างมันก็จะวนไปข้อแรกกับคำถามข้อแรกเมื่อกี้ นะครับผม มาครับข้อ4
แล้วลุงจะให้อาหารปลายังไงอะหลานเอ้ย
อ่ะมาลุง เดี๋ยวผมบอกให้การให้อาหารปลานะครับมันก็คืออ่ะสมมุติเลยนะให้อาหารปลาเนี่ยมันคือของเสียอย่างหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ของเสียที่มันเน่าบูดแต่มันเป็นของเสียที่พอปลากินปั๊บมันก็คือมันถ่ายมันก็คือของเสียฉะนั้นเนี่ย ปลาคาร์ฟเนี่ยมันไม่มีกระเพาะ นะครับมันเป็นระบบลำไส้ฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นระบบลำไส้เนี่ยเราผมส่วนตัวผมเองแล้วก็ผมว่านักเลี้ยงหลายๆท่าน ให้บ่อยๆนะครับส่วนตัวผมเนี่ย ผมให้บ่อยมากแต่ให้ทุกชั่วโมงเอางี้ดีกว่าให้ทุกชั่วโมงแต่ว่า ผมให้ชั่วโมงแล้วโดยตั้งเครื่องนะ ผมตั้งเครื่องให้มันหมุนประมาณวิเดียว วิสองวิวิสองวิอยู่อย่างนี้ตลอดฉะนั้นเนี่ย วันหนึ่งผมเคยเช็คแล้วเนี่ยวันหนึ่งผมจะให้อยู่ประมาณสัก300 กรัมประมาณ400 กรัมไม่ถึงครึ่งโลต่อวันฉะนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งผมจะให้อาหารปลาเนี่ยประมาณ10 กว่าโลเกือบ20 โลแต่ว่าผมให้บ่อยมาก ให้วันละโอ้วันหนึ่งก็ซัดกันตั้งแต่7 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าผมไม่ได้มานั่งข้างบ่อแบบนักเลี้ยงท่านหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่าโอ้โหแกมานักแกแล้วแกรักปลามากแกนั่งอยู่ข้างบ่อแกทุกชั่วโมงแกจะเดินมาให้อาหารปลา แล้วแกจะกลับไปทำงานของแก แกก็จะบอกเฮ้ย โหแบบ แกแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ปีแรกๆที่การเลี้ยงปลานะแกทำอย่างเงี้ยเป็น10 ปี ซึ่งบอกว่าแกก็น่ารักมากอ่ะเป็นพี่ที่แบบรู้จักแล้วว่า เอ้ยมันน่ารักจริงๆอ่ะคือแต่ของผมเนี่ยผมจะให้แบบเนี้ยคือให้น้อยๆ และให้บ่อยๆแล้วหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็น นักเลี้ยงมือเก่านะครับหรือนักเลี้ยงที่หรือเป็นเจ้าของฟาร์มแต่ละฟาร์มที่ซึ่งเขาแนะนำผมมาอย่างเงี้ย ตอนสมัยที่แบบ เริ่มครั้งแรกๆเลยอะเริ่มเมื่อก็ครั้งแรกๆเลยก็ เขาให้บ่อยๆแต่ให้น้อยมาก ปลามีเท่าไหร่ไม่ได้สนใจ ผมบอกเลยนะปลามีไม่เท่าไหร่อย่างผมเนี่ยบ่อผมมีปลาอยู่ประมาณสัก40กว่าตัว43ตัว ก็ใครกินทันก็ทัน แล้วใครกินไม่ทันก็ตามนั้นก็ฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีคือเราให้บ่อยแล้วเราให้น้อยมันเหมือนกับหนึ่งคือมันทำให้ ระบบขับถ่ายของปลาเนี่ยทำงานไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะย่อยเสร็จปั๊บเขาก็นำไปใช้ย่อยนำไปใช้เนี่ยมันดีแล้วสองคือมันเป็นผลพลอยได้ก็คือมันทำให้ปลาเชื่อง คือหนึ่งคือ ถ้ามึงไม่รีบมา มึงไม่ได้อาหารกินแน่ถูกไหมฉะนั้นถ้าอาหารหมดก็ฉันก็ไม่ได้กินฉะนั้น ทำยังไงอ่ะ มันก็จะรู้ด้วยสัญชาตญาณของตัวเองว่าเฮ้ยกูต้องมาอยู่แถวๆเนี้ยถ้าคนมาเสร็จปั๊บหรือเราเสร็จปั๊บเรามาแล้วก็โยนให้อาหารปลานิดหน่อย มันก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราอยู่เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมาแล้วฉะนั้นเนี่ยให้น้อยๆและให้บ่อยๆคือ มันดีกับตัวปลาเองพอในอนาคตสมมติว่า บ่อบ้านท่านมีแขกไปใครมา มันจะมารับแขก ผมเชื่อว่าปลาบ้านท่านหลายๆหลายๆบ่อหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันรับแขกได้เก่งมากกว่าเจ้าของบ้านอีกคือชะโงกหน้าลอยหน้าลอยตาเฮ้ยขออาหารฉันหน่อยนะขอกินหน่อยนะอะไรแบบเนี้ยคืออย่างเงี้ยมันเป็นวิธีคือมันได้ผลทางอ้อมแต่ว่าได้ผลหลักๆก็คือปลามันนำอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยนำกลับไปใช้ได้ค่อยๆค่อยๆย่อยค่อยๆนำกลับ ไปใช้ในตัวปลาแล้วก็ปลาจะค่อยๆขับถ่ายมาแต่อาหารเนี่ยก็ทั้งนั้นก็ต้องเป็นอาหารที่ มีคุณภาพดีนะครับก็ ส่วนเรื่องอาหารก็ท่านก็แล้วแต่ปลาท่านขาดอะไรขาดเร่งสีท่านก็เติมเร่งสีขาด อะไรเติมมันนั้นเอางี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าเราอยาก ทำให้ปลามันโตเราก็เร่งขึ้นไปเดี๋ยวนี้อาหารมีเยอะครับอาหารมีหลากหลายทั้งเร่งสีเร่งโตเร่งล่ำทำขาวหวีดเจิม อะไรโอ้โหเยอะมากหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อก็สุดแท้แล้วแต่ท่านไป หาซื้อเอากันแล้วกันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเองเลยเนี่ยผมใช้เมนหลักตอนนี้ผมใช้อาหารปลาจุดจุดจุดเดี๋ยวข้างหน้ามาบอกให้ฟังว่าอาหารปลาอะไร เดี๋ยวต้องไปขอสปอนเซอร์เขาก่อน <laughs> พูดเล่นครับเดี๋ยวข้างหน้าเราบอกทีว่าคือตอนนี้เราอยู่ในช่วงของเฮ้ยอาหารที่เราใช้อยู่เราทดลองอยู่มันเป็นยังไงเดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาติดตามให้ดูแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ให้อาหารปลาน้อยๆนะครับวิธีการให้น้อยๆแล้วแต่ให้บ่อยๆ ถ้าท่านมีเวลาท่านก็ให้บ่อยๆได้นะครับแต่ถ้าท่านมีเวลาก็เครื่องให้อาหารปลาก็สุดแท้แล้วแต่ท่านแต่ว่า ผม ถ้าสมมติว่าหนึ่งคือระยะเวลาในการให้ บ่อยแล้วให้เวลาเดียวกันทุกๆครั้ง ท่านจะรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงท่านเป็นยังไงท่านไปลองปรับดูแล้วจะรู้ความเปลี่ยนแปลงผมไม่ได้อยากบอกว่าเฮ้ยปลาแม่งใช้อย่างนี้แล้วปลาแม่งล่ำแม่งโตโอ้มันดูดีขึ้นผมอยากให้นักเลี้ยงเนี่ยเป็นการทดลองของตัวท่านเองว่าเฮ้ยพอใช้เสร็จปั๊บใช้วิธีเนี้ยปลามันล่ำจริงแล้วปลามันค่อนข้างกินอาหารแล้วปลามันค่อนข้างน่ารักทุกตัวนะครับตัวไหนที่มันไม่น่ารักใช้วิธีนี้เดี๋ยวมันจะน่ารักเองเช่นแบบอีขึ้นมาแบบขึ้นมาฟึบฟึดโชว์ปุ๊บแล้วลงปุ๊บแล้วก็สะบัดน้ำโชว์หนึ่งรอบพวกนี้จะหมดไปเพราะว่ามันไม่มีจุดที่จะทำอย่างนั้นเพราะว่าแม่งออกันอยู่หน้าเครื่องให้อาหารอย่างเงี้ยนะครับท่านไปลองเปลี่ยนดูครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่อง ปลานะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องการทำบ่อปลาอยากให้เราเอามานั่งคุยเรื่องรายละเอียดเรื่อง detail อะไรแบบนี้หรือเจาะลึกลงไปเนี่ย ท่านยิงคำถามมาได้เลยนะครับ จะทาง YouTube ก็ได้หรือทาง add ไลน์นะครับในช่องทางนี้ก็ได้นะครับผมลองคำถามสมมติว่าท่านไม่กล้าที่จะถามหน้า YouTube เลยท่านก็ inbox ข้อมูลส่วนตัวมาก็ได้ว่าเอ้ยบ่อของผมเป็นแบบนี้ ผมอยากรู้ข้อมูลแบบนี้ก็แนะนำก็ถามเข้ามาเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ได้นะครับผมว่า บ่อของท่านเนี่ยควร ทำแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็ท่านก็ลองไปปรับของท่านเองนะครับ เพราะว่าโอเคส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้ณเวลาเนี้ยผมรับโทรศัพท์ งาน consult ค่อนข้างเยอะ ผมบอกเลยเพราะว่านักเลี้ยงเนี่ยอยากลงมือทำเป็น DIY เองนะครับ เป็นสไตล์ DIY แต่ว่าบางคนเนี่ย ไม่รู้ข้อมูลว่าเราจะต้องวางระบบท่อยังไง วางระบบสะดือยังไงก็ inbox เข้ามาถามนะครับผมไลน์ส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะครับ หรือ ไม่แน่ใจเนี่ยก็โทรเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับผมก็ สุดท้ายนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็กด Subscribe กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมหรือครั้งหน้าเราจะ on tour ไปที่ไหนก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ